เออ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  เออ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 และกลุ่มปิดพวกนี้กี่บาทคะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ บัตรกลุ่มปิดมือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับผมเดี๋ยวรออัปเดตคิวงานอีกรอบหนึ่งนะครับผมในส่วนของคิวงานนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวเร็วๆนี้เจอกันนะครับผมสถานที่การแสดง เดี๋ยวรอติดตามนะพี่น้องเด้อ ปีนี้มีอุบลราชธานีไหมคะ มีครับพี่น้องแต่บ่รู้ว่าย่ามใดนะพี่น้อง ไม่อยู่ครับผม ตอนนี้แม่แม่เฮ้านะครับผมพี่น้อง กำลังเดินทางเขาสู่รั้วสังกะสีนะครับผมลานเพลินหน้าเวทีหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะครับผมอันนี้เป็นบริเวณหน้าห้างพี่น้องร้านค้าร้านขายเยอะมากนะครับผมร้านค้าร้านขายหลายแห่งพี่น้องอันเบ้าเบิร์ดอันเอาบัสตาร์ออกมานำพี่น้องนี่เพื่อเสียเขาบ่พี่น้อง นะครับผม เฮงปังๆทุกคนค่ะขอบพระคุณมากๆครับผมขอบพระคุณมากๆครับผมปังๆจ้าขอบพระคุณนะครับผมตอนนี้แม่ๆเขากำลังซื้อบัตรจองตั๋วพี่น้องกำลังซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมเข้าภายในเข้าภายในงานพี่น้องครับผมตอนนี้กำลังเดินทางเขาเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อขอให้ปลอดฟ้าปลอดฝนนะครับบ่าวเบิร์ดขอบพระคุณมากๆครับผมวันที่สิบเอ็ดตุลาเจอกันที่วิเชียรบุรีเพชรบูรณ์เจอกันนะครับผมเมื่อนี้บ้านดอนตานินแผ่กำลังใจหลายเด้อครับผมมาหามาเด้อพี่น้องเด้อออกมาหาลูกหาหลานน้ำกันครับพี่น้องครับผมออกมาหาลูกหาหลานเด้อพี่น้องเด้ออยากเห็นตารางคิวงานจ้าน้องเบิร์ดเดี๋ยวรอติดตามเร็วๆนี้นะครับผมสิบเจ็ดตุลาที่กบินบุรีเด้อน้องเบิร์ดเจอกันนะครับผมกบินบุรีพะนะเกิดมาอย่างนี้พี่น้องสิบเจ็ดตุลา เจอกันนะครับผมเจอกันนะครับผมนี่ เด้อพี่น้องเด้อออกมาเจอกันนะครับผมคืนนี้ที่วัดบ้านเก่านะครับผมตำบลสีดาอำเภอสีดานครราชสีมาเด้อพี่น้องเด้อขอให้ปังๆนะคะขอบพระคุณมากๆครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณมากๆนะครับผมมหาสารคามมีวันไหนไหมคะเดี๋ยวรอติดตามคิวงานนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามคิวงานเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวรอติดตามคิวงานนะครับผมเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอติดตามคิวงานนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามคิวงานการแสดงนะครับผมของโรงแรมหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรครับผมตอนนี้บริเวณในรั้วสังกะสีนะครับผมแม่แม่เขากำลังเดินทางเข้ามาเลยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวรอติดตามคิวงานที่เหลือนะครับผมว่าที่เหลืออยู่ของเดือนนี้จะไม่มองใดไปมองใดแน่พี่น้องฝากติดตามน้ำกันแล้วกันนะครับผมเร็วๆนี้ทางหน้าเพจหลักเพจนี้นะครับผมวันนี้ เด่นแห้งพี่น้องเวทีห้องใหญ่แห้งพี่น้องครับปีนี้ เพื่อผลงานนะครับผมเพื่อมาตรฐานที่เราสร้างมานะครับผม สวัสดีค่ะแอดมินบ่าวเบิร์ดสวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่น้องเด้อ ขอให้ปลอดฝนตลอดคืนค่ะขอบพระคุณมากๆครับผม ขอบพระคุณพี่น้องสู้กุสุคนครับผมสวัสดีพี่น้องทักทายสุกุสุคนนำเด้อพี่น้องเด้อทักทายแม่ๆที่อยู่ต่างประเทศด้วยพี่น้องทางบ้านสุกุสุคนครับผมที่รับชมไลฟ์สดในขณะนี้ครับบ่าวเบิร์ดนักคลินทร์ครับพี่น้อง สวัสดีจ้าเบิร์ดขอให้ปล่อยฝนนะจ๊ะให้ปังๆรอในกลุ่มแล้ววันที่หกเจอกันพรุ่งนี้นะครับผมในไลฟ์สด ยี่สิบห้า ตุลานะคะ ที่อำเภอกระนวนบุญกฐินเจอกันครับผมคืนนี้ปังๆนะลูก ขอบพระคุณคุณแม่นะครับผมมีงานว้าวอำเภอทุ่งศรีอุดมอุบลราชธานีน่าจะสองธันวานะคะ เจอกันนะครับผม